ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชอีกครั้งหนึ่งอยู่บริเวณวังน้ำเขียวจะขึ้นชื่อนะเรื่องเห็ด เราจะไปเรียนรู้ว่าเห็ดแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมีการเพาะพันธุ์ยังไงแต่ละเห็ดเนี่ยมันมีสรรพคุณที่แตกต่างกันช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
มันก็จะมีแบบ
อันนี้คือเห็ดหัวลิง โอ้เหมือนเหมือนเหมือนหลายๆคนแนะนำว่าต้องกินไอศครีมนม ดูเนื้อเห็ดดิ ดีจ้ะตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชอีกครั้งหนึ่งอยู่บริเวณเขาเขียวเนาะเขาเอ้ยไม่ใช่เขาเขียว อันนี้เขาเรียกว่าวังน้ำเขียวที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะเป็นที่ที่ส่วนตัวและผมอยากไปมากด้วย มันไม่ค่อยอยู่ใน list ไอสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับ สิบ ยี่สิบ ในโคราช แต่ใจกูอยากไป เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
กูชอบอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งไอ้วังน้ำเขียวเนี่ยมันจะขึ้นชื่อนะเรื่องเห็ดเขาเรียกว่า Mister Mushroom เราจะไปเรียนรู้ว่าเห็ดแต่ละเห็ดแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมีการเพาะพันธุ์ยังไง
อ๋อ
แล้วที่สำคัญไอเห็ดตัวนั้นเขามาปรุงเป็นอาหาร ปรุงเป็นไอศครีม
อ่า
ปรุงเป็นบาร์บีคิวหรืออะไรเท่าเท่าที่กูได้ดูใน Google นะ
ทำได้หลายวัตถุดิบเลยใช่ไหม
เขาทำแล้วเราแค่ไปกิน โอ้โห คือเส้นทางไม่ได้สนุกเลยนะ วังน้ำเขียวฟาร์มศูนย์เพาะเห็ดเมืองหนาว โอเค ตอนนี้ครับทุกคน ผมมาแบบที่ว่าไม่ได้ติดต่อเหมือนเดิมแบบ yes I go มาเรียวๆเลย เป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวมาฉายดูว่าส่วนตัวแบบที่ผมบอกกันนะ เวลาผมไปไหนมาไหนผมไม่ชอบบอก เนื่องจากพอบอกเนี่ยมันจะมีการเตรียมตัวเตรียมอะไร ข้อเสียก็คือบางอย่างเนี่ยเราต้องนัดล่วงหน้าถึงเขาจะมีการจัดแสดงอะไร แต่ผมอยากจะมาแบบมาแบบไม่รู้อะไรเลยอะนะมันก็ข้อดีอย่างหนึงคือมันจะเป็นแนวแบบตื่นเต้นสัมผัสเรามาเรียนรู้ด้วยกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อันนี้แค่ป้ายโฆษณา อันนี้ครับยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะ สิบเช้าแล้วก็วันนี้เป็นวัน
คือเรา เป็นวัน
ศุกร์ ก็นักท่องเที่ยวอะไรก็คงไม่ แต่กูชอบมาวันแบบเนี้ย
ไม่มีใคร
มัน เงียบ มันทำอะไรได้ง่าย อันนี้คือทางเข้าแปลงสาธิต
อ๋อนี่ทำเห็ด แกะเห็ด
แค่เห็น สวัสดีครับ เข้าไปชมได้เลยใช่หรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับ นี่ทางเข้าแปลงสาธิต Let's go ทางเข้าแปลงสาธิตโรงเปิด Mushroom Growing Room ตู้นึ่งก่อนเชื้อเห็ดจากระบบเดิมทางวังน้ำเขียวฟาร์มเอง มึงเข้าใจไหม
ไม่
สรุปคือเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาใช้เครื่องที่มันราคาแพงอ่ะนะ และปัจจุบันอ่ะเขาได้ปรับแล้วก็แล้วก็มันมีอะไรการจัดการระบบยาก แต่ปัจจุบันมันมีเขาใช้วิธีการเพาะพันธุ์ที่เขาเอามาจากจีนที่ใช้มาแล้วร้อยปี ที่แม้ฟาร์มจะเล็กจะน้อย
เอามาทำที่เนี่ย
มันจะได้ราคาถูกวิธีการเพาะพันธุ์แบบนั้นอ่ะ อืม
ที่กำลัง
นี่เห็ดอะไรวะเนี่ยโหดูการเพาะพันธุ์เห็ดดิ คือแบบ
เด็กมากเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย คือเห็ดมันต้องเพาะในอะไรอย่างนี้ไงก็มันคล้ายๆมันกับป่าดิบชื้นอะแถวบราซิลหรือแถวอะไรในประเทศไทยป่าไหนที่มีดิบชื้นนั้นเห็ดไอ้พวกเห็ดพวกมอสมันจะขึ้นมาที่ชื้นๆเห็ดมันจะไม่เพาะพันธุ์ในระบบความร้อนอันนี้เท่าที่กูได้อ่านจากแค่ไอ้นั้นนะจากจากที่เรียนมาอ่ะหรอเห็ดถั่งเช่าสีทองอ๋อ
อ่าอ่าใช่ อ๋อเห็ดทางช่องสีทอง
ถั่งเช่าไอ้ที่เส้นๆเนี่ยเนี่ย
เส้นเส้น
นี่คือเห็ดถั่งเช่าสีทอง ช่วยให้เลือดลมเดินทางสะดวกเดินสะดวกช่วยร่างกายนำออกซิเจนออกมาใช้ได้สูงขึ้นช่วยเสริมสร้างกำลังและภูมิคุ้มกันลดอาการเหนื่อยเหน็บชากระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศไอ้นี่มึงต้องใช้เลยนะไอ้เนี่ยมึงต้องใช้เลย ช่วยให้นอนหลับสนิทลดการวิตกกังวลไอ้เนี่ยสำคัญมากกับประสิทธิภาพของคนเราในการทำงานในแต่ละวันการนอนเนี่ยคือการรักษาสุขภาพที่ดีที่สุดบำบัดโรคหลอดหลอดลมนะโรคภูมิแพ้อาการหอบหืดโรคปอดถุงลมช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งไอ้นี่ก็น่าจะใช้ได้
ถ้าแบบบ้านๆเขาเรียกว่าเห็ดทอง
เห็ดทองเออ
ดำ
นี่อะไรอะ โอ้โห เพื่อนๆดูดิอันนี้คืออะไรน่าจะเข้าไปได้นะเขามีป้ายห้ามเข้าปะไม่มีไม่มี
อันนี้เห็ดที่เรากินแบบที่ใส่ต้มยำกุ้งที่ใส่ในต้มแกงอะไรเนี่ยเห็ดเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยไหมคือแต่จะบอกว่าตอนเนี้ยให้อารมณ์อยู่ในฟาร์มไก่เลยกลิ่นอย่างกินแบบชื้นชื้นกินไก่กินแบบแต่คือมันกินเห็ดอ๋อแต่เห็ดแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันเว้ยเออคนละแบบอันนี้คือเห็ดแบบที่เราใส่ในต้มยำดูดิเป็นยังไงอ๋อเห็นไหมมันต้องอยู่ในที่ชื้นอย่างเงี้ยโหเยอะมากเลยทุกคนเนี่ย
กินกินไก่ ชื้นชื้นไก่
ไอ้นี่คืออะไรทำไมมันเป็นสีขาวผิดกว่าปกติอ๋อไอ้นี่จะเห็ดประเภทนี้เห็ดอีกแบบหนึ่ง อ่านี่นี่มันออกมาอย่างนี้ละนี่นี่โอ้ แล้วแสดงว่าพอเวลาเขาตัดนะเขาก็จะตัดอย่างนี้เลยออก
ตัดตัดนี่ตัดนี่
ตัดออกตรงนี้เลยซึบแล้วก็เขาก็เอาส่วนนี้ออกไปสุดยอดมาก
ใช่
เยอะมากเลยอะ คือมันมีหลายสีเท่าที่ดูนะเนี่ยคือเหตุผลที่กูอยากมาใช่ไหมคือสถานที่ท่องเที่ยวที่โคราชเนี่ยมันมีเยอะแต่ผมชอบอะไรแบบเนี้ย หน้าตาอันนี้เป็นสีขาวสีนี้อันนี้เป็นสีแบบนี้
กินเหมือนขี้ยางเลยอ่ะ
ใช่ อ่าอ่าฝั่งนี้กลิ่นเหมือนขี้ยางเปลี่ยนกลิ่นละอันนี้เปลี่ยนกลิ่นละอันนี้คือฟาร์มไก่
ไม่ใส่
ระวังงูเห่างูเห่า
<laughs> ตก
<laughs> ใช่ป่ะงูเห่าป่ะเออใช่ อันนี้เห็ดอีกแบบนึงคล้ายๆกลิ่นยางเลยเนี่ย อืมอันนี้กลิ่นอีกแบบนึงอันนี้น่าจะเสียแล้วนะสวยมากมีแมลงอะไรก็โอ้คือแบบโอ้โหอยู่ในป่าดงดิบดูดิ เฮ้ย
อันนี้ก็เหมือนกับที่เรากิน
นี่เห็ดอะไรอีกไอ้นี่เห็ดนางนวลเห็ดหอม
อ๋ออันนี้เห็ด
เห็ดหอมเขาเพาะอ๋อเขาเพาะอย่างนี้ถ้าเห็ดหอม ไอ้นั่นนางนางนวลไอ้นี่นางฟ้าโอ้อ๋อก็ตามตลาดก็มีเห็นนะโอ้โหไอ้นี่ผมเห็นแล้วด้านในเป็นยังไงเห็นปะคือแต่จะบอกว่าเราไม่เคยรู้ว่าเห็ดแต่ละชนิดชื่ออะไรมีการเพาะพันธุ์ยังไง
ไม่เชื่ออะไรเชื่อมีแต่กินอย่างเดียว
กินยังไงซื้อกินอย่างเดียวอ๋อไอ้นี่เห็ดนี่เห็นบ่อยอร่อยเนี่ยเห็ดนี่ของโปรดเลยแหละเอาไปผัดหรือเอาไปต้มอ่ะ
ไอ้งอก การ์ตูน
อือหือ เพราะต้องยอมรับว่าคนจีนกินเห็ดบ่อยมาก เยอะมาก
เขาชอบเขาชอบเพราะมัน
เขาชอบเยอะมาก ประโยชน์
ประโยชน์กับประโยชน์กับตัวเราอ่ะ
เออแต่จริงๆอ่ะที่ปัตตานีก็มีให้อารมณ์แนวเพราะการศึกษาอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เห็ดผมหมายถึงว่าที่เช่นที่ยะรังจะเป็นเรื่องของมะขามอะไรอย่างนี้มีการเรียนรู้อย่างนี้เหมือนกันเพื่อนๆสามารถติดต่อได้เดี๋ยวผมให้
อ่า
contact ให้อะไรให้ให้ช่วยเหลือในการท่องเที่ยวปัตตานีเพราะผมก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวปัตตานีเยอะๆปัตตานีมันน่าเที่ยวผู้คนหน้าตาดีเช่นผมโอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขิง
ขิงเหรอแน่ใจเหรอขิง น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละขิงข่านะคือถ้าที่ผมได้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 อ่านนี่คือจำพวกเห็ดจำพวกเชื้อโรคมอสหญ้าต่างๆเนี่ยไรอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าคือสิ่งมีชีวิตคือทำไมต้องเรียกว่าสิ่งมีชีวิตเอาถ้ามันไม่มีสิ่งถ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วมันจะเติบโตยังไง
ใช่ มันจะติดต่อได้
ใช่ไหมมันก็คงเป็นก้อนหินสิ่งมีชีวิตคือสิ่งเข้าใจง่ายๆคือสิ่งที่สามารถคือมีการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไม่ว่าจะเป็นหญ้ามอสหญ้าเศษหญ้าออกที่มันติดอะไรเงี้ยคือทุกอย่างคือสิ่งมีชีวิตเพราะมันเติบโตได้ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเติบโตในแบบที่ชื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผิดยังไงก็ช่วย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 ให้ความรู้
ไม่ว่าจะเป็น แชร์ความรู้เออความรู้ให้หน่อย
ผมตรงนี้หน่อย ได้อันนี้คือเห็ดหัวลิงโอ้เหมือนเหมือนเหมือนมันให้อารมณ์คล้ายๆมีขนออกมาเส้นขนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดนางรมดอย โดดเด่นมากเรื่องของการลดระบบน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือดปรับระดับความดันโลหิตในร่างกายให้เป็นปกติมีสารอนุมูลอิสระด้านต้านเซลล์มะเร็งช่วยบำรุงโลหิตจึงเหมาะกับผู้ป่วยโรคเห็ดโลหิตจางโลหิตจางแต่ละเห็ดเนี่ยมันมีสรรพคุณที่แตกต่างกันเวลาเพื่อนๆมาเนี่ยผมแนะนำให้อ่านประวัติส่วนนี้ด้วยมันจะทำให้เรา
มันก็จะมีเห็ด
enjoy มากขึ้นดูดิมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันความเสี่ยงของโรคมะเร็งสร้างสมดุลให้กับระบบการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะระบบย่อยอาหารทำงานปกติระบบคอเลสเตอรอลกับน้ำตาลได้ดีฮะอันนี้ระบบย่อยอาหารเห็ดนี้เราเจอบ่อยมากเห็นปะ ด้านบนนี้จะเป็นระบบปล่อยน้ำกูก็ได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ว่าเสียงอะไรตกตักตกตักตกตักอ๋อเขาจะมีการระบบปล่อยน้ำตรงนี้เพื่อให้มันชื้นเห็นไหมตกแตกตกแตกตกแตกให้มันชื้นเขาจะไม่ได้ไปปล่อยโดยตรงคือเขาพยายามปรับให้บรรยากาศมันชื้นอืมอย่างนี้นี่เองอ่ะเห็ดนางฟ้าดูชื่อมันมันไอ้นั้นดีเกิดจากสรรพคุณจะใกล้เคียงกับเห็ดนางรมหลวงเนื่องจากมีต้นตระกูลเดียวกันทั้งช่วยลดน้ำตาลในเลือดลดความเสี่ยงมะเร็งเพราะเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผ้าบำรุงการไหลเวียนโลหิตภายในร่างกายแก้อาการหวัดและอาการท้องผูกได้คือพอเวลาเราได้อ่านไอ้เรื่องราวตรงนี้ด้วยอ่ะมันรู้สึกแบบนะ
ดูว่าเห็ด อยากรู้เห็ดอยากรู้มากขึ้น
ใช่ ใช่แต่เห็ดตรงนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรมันไม่มีป้ายเนาะคือจะให้อารมณ์คล้ายๆถ้วยอะครับโคนช้างหรือเปล่าไอ้นี้ผมไม่แน่ใจใครมีคำตอบช่วยบอกด้วยนะครับเนี่ยให้อารมณ์คล้ายๆแบบถ้วย เห็ด โอเค มีของที่ระลึกมากมายเลย สำหรับสถานที่แห่งนี้ นี่เมืองตรัง รูปคือเมืองตรังเนี่ยตรังเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องนี้มากเรื่องแบบหมูย่างอะไรเงี้ยเห็นไหมหมูย่างเมืองตรังจนยังอยู่ในรูปคือ
อ่าหมูกรอบ
รางวัลเยอะมากของที่ระลึกก็เยอะมาก โอ้โหเห็ดใหญ่มาก <laughs> เห็ดยักษ์ผมกำลังดูว่าพี่เขากำลังทำอะไรคือพี่เขากำลังทำอ๋อไอ้นี่คือไอ้นี่คือแหล่งเพาะเห็ดที่พี่เขาทำอ่ะแล้วก็ไอ้นี่ที่เขาจะเอาไปใส่ด้านในนั้นอ่ะเออ
ใช่ในด้านในใช่ไปแขวนครับ
ดู อืมสวัสดีครับคือวิธีวิธีการอัดอ่าที่เพาะพันธุ์เห็ด เป็นอย่างนี้นี่เองที่เราไปดูตะกี้ เขาจะใส่ในถุงไอ้นี่คืออะไรอะครับ
ที่เลยยางพารา
ขี้เลื่อยไอ้นี่คือขี้เลื่อยขี้เลื่อยยางพาราอ๋อเคาะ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  เคาะเสร็จแล้วก็เขาก็พี่เขาจะเอาฝาใส่ไป อ๋อ อืมปิดฝาให้แน่น ตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องที่เลื้อยยางพาราเป็นกระบวนการ process ของเขาอะนะ ลงไปในนี้แล้วก็พี่เขาที่รอตรงนี้ก็จะเอาแพ็ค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 สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยนะมันจะเติบโตได้มันก็ต้องมีอาหารของมันนะซึ่งอาหารวุ้นสำหรับเลี้ยงเชื้อเห็ดเนี่ยหนึ่งน้ำสะอาดมันฝรั่งผงวุ้นน้ำตาลกลูโคสนี่คืออาหารของพวกเขา อืมเลี้ยงเชื้อเห็ดในเมล็ดข้าวข้าวฟาง เป็นอย่างนี้ วัตถุดิบในการทำก้อนเชื้อเห็ด อะไรบ้างเนี่ย <laughs> อ่านเอาเองนะทุกคนนะ แหนมแป้งข้าวเหนียวอะไรน้ำตาลหรือขี้เลื้อยอันนี้ก็จะเป็นฝา ทิชชู่ พลาสติก ก็จะเป็นอย่างนี้ อืมเครื่องเป็นอย่างนั้น อ๋อขี้เลื่อยจะมาจากตรงนั้นแล้วก็ปุ๊บพี่เขาจะเป็นคนใส่ใส่ถุงมันก็จะลอยมาอย่างนี้ เท่าที่ผมดูกระบวนการเนี่ยเขาจะมีขี้เลื้อยยางพาราอยู่นะ
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะใส่อาหารใส่อะไรเขาจะมี process กว่าจะได้ไอ้หนึ่งขวดเนี่ยเขามันมีอะไรหลายอย่างแน่นอนจุดสุดท้ายของเราก็คือซื้อของฝาก
ใส่อาหารใช่ กว่าจะได้ขวดเนี่ย
วังน้ำเขียวฟาร์มเราไปซื้อของฝาก เยี่ยมชมการเพาะเห็ดฟรีแต่ต้องโทรแจ้งล่วงหน้าเบอร์นี้ไม่เป็นไรของเราเนี่ยศึกษาด้วยตัวเองแต่มันก็อีกสนุกอีกแบบนึงแต่ความรู้จะไม่ค่อยแน่น
ความรู้ไม่ไม่ค่อยแน่นเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยต้องติดต่อก่อนนะ
กี่โมงอ่ะตอนนี้
โอเคเช็คอินละไปสแกนก่อน ตืด ดูมีของมากมายเลยไอ้นี่จะเป็นเป็นยาผมอยากหาของกินอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีของกินตรงไหนอันนี้คือเห็ดสามรสพี่แล้วไอศครีมไม่มีขายหรอครับ
อยู่นี่ครับมีมี
อ๋อ
ไอศกรีมนมสดกับช็อกโกแลตครับ
เดี๋ยวผมเอานมสดโอเคสองเลย จัดไปหลายๆคนแนะนำว่าต้องกินไอศครีมนมเดี๋ยวผมจะลองชิมไอ้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดสามรส เนี่ยเห็ดสามรสเห็นปะ
อะไรไหม
อืม อร่อยอันนี้ซื้อเป็นของฝากได้เลย อร่อยว่ะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อร่อย
เหมือนเหมือนเหมือนเนื้อเลยอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนเนื้อเลยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียวอันนี้เห็ดแดดเดียวเห็ดแดดเดียวอ่ะมันกับว่าเนื้อแดดเดียวเลย อันนี้คือเห็ดแดดเดียว อืม ชอบอันนู้นกว่ากูชอบอันนู้น กูชอบอันนู้น
อืม
อันนู้นอร่อยกว่าเดี๋ยวต้องซื้ออันนี้คือข้าวเกรียบเห็ดหอมต้องซื้อด้วย
อร่อยกว่า
ซื้อสักสองอันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำพริกมีน้ำพริกมากมายเลยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เนาะเนี่ยราคาเจ็ดสิบบาทอะไรอันนี้ก็เป็นแนวโซนตุ๊กตาตุ๊กตาเห็ดดู ตุ๊กตาเห็ดยังมีเลยอ๋ออันนี้เห็ดดอง เห็ดหอมดองซีอิ๊วซอสเห็ดอืมใช่อันนี้ไวน์อย่าบอกนะว่าไวน์เห็ดอ๋ออันนี้น้ำองุ่นองุ่นเว้ยนี่องุ่นเปิดเห็ดน้ำผลไม้
เป็นหัว ดูน้ำ เนี่ยเห็ดอะไร
ไหน
ไม่นี่เห็ดเห็ดอ๋อเห็ด mushroom อ๋อ mushroom
ไอ้โรคจิตอันนี้น้ำผึ้งอันนี้เป็นโซนโลชั่นลองดู
หอมนะ
อันนี้เป็น body lotion หอมมากนุ่มมากแล้วก็เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ด้วย
หอมมากเลย
นี่
สามร้อยสิบแปดบาทค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณมากครับ Let's go ไป ได้ไปหาที่กินไอติมก่อนโอ้คือเสียงเสียงจิ้งหรีดโหดังมาก
เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลยหาเรื่อง
เงียบเงียบ เดี๋ยวพอเราไปนะดูพอเราไป
เงียบ
เงียบเงียบเลยมันงอนละโอ้มีวิวมีอะไรให้นี้ด้วย ดูดิ คือบรรยากาศดีมากเอาตรงๆนะผมว่าเพื่อนๆสามารถอยู่ที่นี่ได้ประมาณสองชั่วโมงได้ชั่วโมงหนึ่งไม่พอแต่สุดยอดมากมันมีหลายอารมณ์มาก อืม
สามารถเพื่อนๆกระโดดเล่นน้ำได้นะถ้าประมาณถ้าร้อน
เออ อันนี้ต้องไปขอเจ้าของก่อนขอเจ้าของก่อนไปนั่งโต๊ะกิน เป็นข้าวเกรียบถ้าแผ่นแบบนี้นะคนสามจังหวัดสามจังหวัดเรียกว่ากระโปะ
กระปุ แต่อันนี้
อืม เห็ดหอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แป้งมันพริกไทยน้ำตาลเกลือน้ำมันพืช
อร่อยนะ
อร่อย เนื้อเห็ดเยอะมากเป็นวัตถุดิบแรกเลย ไอติมเห็ด โอ้คือดูดิดูเนื้อเห็ดดิเห็นปะ อืมคือไอติมกะทิแล้วเนื้อเป็นเนื้อแบบเนื้อเห็ดเลยอะ
เนื้อเห็ดสดๆเลยอ่ะ
และ เห็ดเลยอะเห็ดสไลด์เห็ดเส้นอะ ไอ้คือคือตรงๆผมไม่เคยมาเที่ยวโคราชแบบที่บอกนะไม่เคยได้รับข้อมูลอะไรเลยแต่พอเวลาผม search ใน Google เนี่ยห้าเว็บแรกอ่ะไม่ค่อยมีเลยจะไปอยู่ท้ายๆอ่ะนะแต่พอมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันควรเป็นติดอันดับ
ห้าอันดับสี่อันดับหนึ่งในบทเรียนเยอะแยะ
อันดับอันหนึ่งในสิบอ่ะมันว้าวอ่ะมันว่านเออโอเคทุกคนมาได้แต่ว่าถ้ามาวางไว้เลยสองชั่วโมงนะการเดินทางก็ไม่ได้ยากมาจากกรุงเทพ
ชั่วโมงหนึ่งการศึกษา
เออ
สองซื้ออาหารบรรยากาศซื้อมานั่ง
บรรยากาศซื้อกินอะไรเงี้ยโอเคคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้เจอกันใหม่บาย